สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้มาฝึกอ่านภาษาพาทีปสองหน้า สี่สิบสี่ นะคะ ยังต่อเนื่องมาจากหน้า สี่สิบสาม นะคะ ยังเหลืออีกคำหนึ่งแล้วก็จะเป็นการอ่านแจกลูกด้วยนะคะ อีกคำหนึ่งที่เหลือเราไปอ่านสะกดคำกันก่อนนะคะลูกคำว่าเปลือก พยัญชนะต้นก็คือปลอสระเอือ ตัวสะกดกอไก่ เวลาอ่านสะกดคำให้อ่านว่า ปลอเอือกอ เปลือก ออกเสียงเป็นเปลือกนะคะ ต่อไปนะคะข้างล่างนี้เป็นการอ่านแจกลูกค่ะนะคะ เราจะอ่านพยัญชนะต้นผสมกับสระเอือนะคะ โดยการอ่านแบบนี้ค่ะลูก อ่านตามได้เลยนะคะ จอ เอือ เจือ บอ เอือ เบือ อ เอือ เอือ ถอ เอือ เถือ ผอ เอือ เผือ สอ เอือ เสือ ลอ เอือ เลือ รอ เอือ เรือ แบบนี้นะคะ เด็กๆไปฝึกอ่านกันนะคะลูก